พรีเมียร์ลีกนะครับผมก็ที่เราคิดถึงกันเนี่ยจะกลับมาเตะกันภายในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับผมหลังจากที่ได้มีการพักเบรกทีมชาติไปประมาณ 2 สัปดาห์เต็มๆเลย รวมถึงหลังจากกลับมาจากฟุตบอลโลกในครั้งนี้แล้วเนี่ยจะไม่มีการพักเบรกทีมชาติแล้วนะครับยาวๆเลยยันเดือนมีนาคมปีหน้า ถึงจะกลับมามีฟุตบอลโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้บอลลีกบอลถ้วยก็จะกลับมาเตะกันรันยาวๆเหมือนเดิมนะครับผมก็คิดถึงนะเพราะช่องของเราเนี่ยทำเกี่ยวกับฟุตบอลมากกว่า 80-90% แต่ว่าฟุตบอลมันหยุดไปไงฟุตบอลลีกอะตอนนี้กลับมาแล้วเราก็จะได้มารีวิวพูดคุยอัปเดตผลกันอย่างเรื่อยๆเหมือนเดิมแล้วนั่นเองนะครับผมมีข่าวสั้นๆมาครับผมมีอย่างเดียวเลยก็คือข่าวดีของฝั่งลิเวอร์พูลนะครับหลังจากที่อลิสซงเบเกอร์ครับที่ได้รับอาการบาดเจ็บไปยาวมากกว่าเดือนหนึ่งตอนนี้มีข่าวว่ากลับมาฟิตกับทีมใหญ่ชุดใหญ่ได้แล้วครับผมซึ่งก็หลายวันแล้วด้วยนะผมซึ่งก็คิดว่าหวังว่าจะฟิตลงทันเกมเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์เสาร์นี้หรือวันพรุ่งนี้ที่จะถึงกันนั่นเองนะครับผมพรีเมียร์ลีกก็จะกลับมาเตะกันยาวๆเหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาพรีวิวกันเรื่อยๆนะครับประมาณนี้ก็คิดถึงอยู่แล้วนะเพราะว่ามันเหงานะมันเหงาแห้งมันเศร้าส้อยนะการที่มันไม่มีฟุตบอลลีกให้เราดูเนี่ยนะครับเพราะว่ามันมีแต่ฟุตบอลโลกใช่ไหมล่ะฟุตบอลโลก รอบล่าสุดนี้ที่เพิ่งพักเบรกมาเนี่ยก็มีข่าวเยอะแยะมากมายใช่ไหมข่าวของโรนัลโดอย่างเงี้ยรวมถึงจะมีข่าวของนักเตะบางคนเช่นสโบสไลแอนดรูโรเบอร์สันอะไรประมาณนี้ที่พาสกอตแลนด์เข้าสู่รอบต่อมาได้ใช่ไหมครับผมรวมถึงมีหลายๆทีมที่อกหักไปแล้วก็ต้องรออีก4ปีเลยเช่นฮังการีเป็นต้นอะไรประมาณนี้นะครับต้องรอชมกันส่วนฟิมปงครับผมนักเตะอีกหนึ่งคนของลิเวอร์พูลก็คิดว่าน่าจะกลับมาไม่พร้อมก็หลังจากอาริสันนิดหนึ่งนะครับผมประมาณนี้เนาะนักเตะลิเวอร์พูลก็จะเริ่มกลับมากันแล้ว ก็ชุดใหญ่เต็มที่นะหวังว่า ลิเวอร์พูลหลังจากพักเบรกทีมชาติกลับมาจะทำผลงานได้ดีนะเพราะว่า ก่อนพักเบรกทีมชาติเนี่ยดันไป เละกับแมนซิตี้มานะผมหวังว่ากลับมาแล้วนี้จะโอเคขึ้นด้วยการที่มีพ่อหมีอลิสันเนี่ยกลับมาเป็นคนเฝ้าประตูแทนเนี่ย โอเคหวังว่าลิเวอร์พูลจะมีผลงานระดับการเล่นที่มันโอเคขึ้นดีขึ้นมากกว่านี้หน่อยนะเพราะตอนนี้เนี่ย คือแย่มากๆนะครับผมถ้าเทียบกับนัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกที่แข่งกับแมนซิตี้ไปนะครับและต่อมาครับจะต้องมาเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับผมนั่นก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะตารางคะแนนครับลิเวอร์พูลตอนนี้อยู่ต่ำมากอยู่อันดับที่8ของตารางนะครับผมตอนนี้ แมนยูอยู่อันดับที่7นะก็คืออยู่เหนือกว่าลิเวอร์พูลก็เลยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในการพักเบรกทีมชาตินี่ก็โดนเยอะมากครับผม เราติดตามกันว่าจะเป็นยังไงนะครับหลังจากพักเบรกทีมชาติเดี๋ยววันพรุ่งนี้ครับจะมีพรีเมียร์ลีกกลับมาเตะกันเดี๋ยวผมจะมา preview คู่วันเสาร์กันนะโอเคเนาะแล้วไว้เจอกันคลิปไปดูหน้าสำหรับคลิปนี้มาให้หายคิดถึงว่าฟุตบอลจะกลับมาแล้วโอเคเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีทุกคนครับผม